ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายมู่ฮัมหมัด หมาดอีตำแหน่งครูโรงเรียน Baanklang วิทยาฐานะชำนาญการ ภาระงานจะมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด หนึ่ง ชั่วโมงการสอนจำนวน สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ได้แก่งานหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้จำนวน สอง ชั่วโมง งานฝ่ายบริหารบุคคลจำนวน สอง ชั่วโมง งานฝ่ายบริหารงานทั่วไปจำนวน หนึ่ง ชั่วโมง และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้พัฒนาหลักสูตรสังคมศึกษาสาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิต ในสังคม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบสอง ชั่วโมงมีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดนำไปจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรบริบทของสถานศึกษาผู้เรียนและท้องถิ่นสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้สูงขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้พัฒนากิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น พัฒนากระบวนการคิดและค้นพบความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการออกแบบการจัดการเรียนรู้มีการวิเคราะห์จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาสาระหน้าที่พลเมืองชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบสอง ชั่วโมง มีการจัดทำกำหนดการสอนออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning โดยใช้เอกสารประกอบการเรียนชุด พลเมืองดีของชุมชน และใช้กระบวนการสอนวิธีการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส ห้า อี เอส Instructional Model ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบวิธีการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลายสอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบวิธีการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลายสอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ และทำงานร่วมกันเรียนรู้ และทำงานร่วมกันโดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน สร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน โดยการค้นคว้าศึกษาหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต YouTube เพื่อนำมาปรับใช้ให้เหมาะกับบริบทของโรงเรียนเหมาะกับผู้เรียนและสอดคล้องกับเนื้อหา
ลด และสร้างขึ้น เช่น ชาว
ซึ่งเป็นกิจกรรมทางภาษาที่ช่วยให้ผู้เรียนมีความสนุกสนานปรับเปลี่ยนทัศนคติในการเรียนสังคมศึกษานำไปสู่การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนเกิดผลสัมฤทธิ์ตรงตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างสูงสุด สร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลายและครอบคลุมทั้งด้านพุทธิพิสัยหรือด้านความรู้ K ด้านทักษะพิสัยหรือด้านทักษะ P และด้านเจตพิสัยหรือด้านเจตคติ A มีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกลุ่มนักเรียนวางแผนพัฒนานักเรียนตามศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการพัฒนาการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดทักษะชีวิตทักษะการทำงานและทักษะการเรียนรู้โดยจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้สะอาดน่าอยู่น่าเรียน เสมือนบ้านมีมุมความรู้และมุมสื่อการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียนปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงามและปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านที่ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนและรายวิชาให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน โดยวิเคราะห์ข้อมูลรายบุคคลเพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพนักเรียนและเป็นแบบอย่างที่ดีโดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ และโทรศัพท์ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ประกาศอื่นๆของสถานศึกษา สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินงานตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สองจุดสาม การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สองจุดสี่ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตรและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่มทุกเพศและทุกวัยจึงได้รับการยอมรับจากผู้บริหารโรงเรียนผู้ร่วมงานเด็กผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะเพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครูและความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน สามจุดสอง มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งภายในและนอกสถานศึกษาทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการหรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการใช้เอกสารประกอบการเรียนชุดพลเมืองดีของชุมชน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สภาพปัญหา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม เป็นสาระการเรียนรู้ที่ผู้เรียนค่อนข้างเข้าใจยาก และไม่ค่อยสนใจ จึงทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่อยู่ในระดับที่ไม่น่าพอใจนักเรียนส่วนใหญ่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าที่โรงเรียนได้ตั้งไว้ที่ร้อยละ แปดสิบ จึงมีแนวคิดที่จะดำเนินพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้เอกสารประกอบการเรียนชุดพลเมืองดีของชุมชนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมสาระที่สองหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อปรับปรุงกิจกรรมการเรียนการสอน และพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมการเรียนรู้ สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล สองจุดหนึ่ง ศึกษาเอกสารหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม แนวคิดทฤษฎีการเรียนการสอน สองจุดสอง ศึกษาปัญหาของนักเรียน วิเคราะห์ข้อมูลที่พบในการจัดการเรียนการสอนสอนหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมแนวคิดทฤษฎีการเรียนการสอน ศึกษาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สอง สี่ ศึกษาเทคนิคการใช้เอกสารประกอบการเรียนเพื่อให้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน สองจุดห้า สร้างแบบประเมินผลการเรียนรู้ก่อนเรียนหลังเรียน สองจุดหก ประเมินผลเรียนรู้ก่อนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สองจุดเจ็ด ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้รู้ที่ออกแบบ สองจุดแปด ประเมินผลการเรียนรู้หลังการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สองจุดเก้า แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี กับครูวิชาการเพื่อตรวจสอบคุณภาพรายละเอียดความถูกต้องของเครื่องมือประกอบด้วยหน่วยการจัดการเรียนรู้แผนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกร้อย และ แปดสิบ ที่เรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้เอกสารประกอบการเรียนชุดพลเมืองดีของชุมชน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน สามจุดสอง เชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องพลเมืองดีของชุมชน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และพึงพอใจต่อกิจกรรมการเรียนรู้และบรรยากาศในการเรียนที่หลากหลายอยู่ในระดับที่ดี ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ